มารีไฟแนนซ์ได้
เอาละทีนี้ เราก็ทำการ
ผู้ถามเขาเบิ่ง
ค่อยๆ
ถาม
แม่ง
รถก็ถาม
เป็นกระจก
ถาม
แตกยับเลย
สองเขาได้ตัดสินใจเลย
เออเอาเข้าไป ที่ใส่แค่แผ่นไอ้นี่มันเข้าไปก็พอแล้ว เออ อ่ะ
เนี่ยนะบักคำ
เออ
นะกดถามเอไอมึงรู้
มียังอ่ะ
รถแท็กซี่รีไฟแนนซ์ได้
ฮะ
รถแท็กซี่รีไฟแนนซ์ได้อะรถพิคัพอะ
รถหยังเนาะบัดนี้เนาะ
เอ้ารถไปแล้วรถกี้นี่นะรถนี่กี่มาแล้ว
เออ เพราะว่าบ่ฮู้กันเลยข้อยก็ ข้อยก็งงๆว่า มันคืออิหยังจักจี
สามร้อย คือมึงกินงับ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 อยู่วันนั้นนะ
กันพากันพากัน
หัวของจริงไหน
เอ่อ เอามานี่ เรียบร้อย เอาละเสร็จแล้วพี่น้องของเพื่อน ต่างมาดูรายการสุขสันต์ เจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่น พี่น้องพากัน
เกี่ยวไหม
ยินดีปรีดา ฟิล์มมันยังอยู่เว้ยแต่เดี๋ยวเราตัดไปนิดนึงนะ ฟิล์มยังอยู่ เราจะไม่แบบแกะฟิล์มออกนะครับพี่น้อง <coughs> ใช้นิดหน่อยนะ แม่ง มึงจะติดนะพ่อมึงเหรอ ติด มันชอบติดอะหอมเด้
เฮ้ยหลุยยังไง ผมคิดว่า
อืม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  อืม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 
ไม่ยังอ่ะ
อืมอืมอืม
ฮะ
นะ
ไม่ยังอ่ะ
ซ่อมจอ ซ่อมจอครับ
เนี่ยทอดกันไหน
ปึ๊บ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  เสร็จเรียบร้อย
เรื่องมันอะไรไปจอมัน
สามร้อย เป็นยังไงแพงบ่
พอดีอยู่โง่เตี้ยแพงกดสั่งไว้
เฮ้ย
เอาราคาใช้ได้ก็บ่สั่งให้นี่
ก็ใส่ได้ละ
พันกว่านะ
พันสามน่ะ
เฮ้
คันคันแนวมันดีพูนสองพันสามสี่ร้อย
ก็แพงเนี่ยมันก็แพงกว่าหมู
กับ นี่จอนี่ก็ ที่เขาสองพันนี่นี่ที่คอยทำใจได้เพราะว่ามันแห้งกล้องมันดี
สั่งมาแล้วบ่จอมัน
บ่ บ่สั่งเพราะว่าจอมันบ่ทันพังเนาะ เฮาสั่งมาปุ๊บอ้าวจอมันยังดีอยู่ก็เลยแบบไอ้หาฟิล์มดีๆติดเลย จบกลัวว่าซั่น ก็เลยจบเลยเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ก็เลยแบบ บ่ต้องจ่ายนอกจากค่าแบตที่ว่ามานี่ข่อยก็เปลี่ยนแบตได้จำได้บ่
เออ
เมื่อนี่เขาก็เปลี่ยนแบตมัน อ่ะเรียบร้อย
เป็นมีใส่ของเพิ่น
เข้าไม่ได้ครับเขตก่อสร้าง
บ่ได้
เข้าไม่ได้ครับเขตก่อสร้าง
ตัวเก่า
เข้าไม่ได้ครับเขตก่อสร้างครับ เข้าเบิ่งก่อนนะแบตไอ้อันนี้มันจะใส่ได้บ่วะ ว้า อุ้ย จออาจจะไม่สวยมากนะ จออาจจะไม่ work แต่ว่า เฮ้ย แต่ต้องยอมรับว่าว่าเฮ้ยสีมันอะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่ว่า ถ้าพูดถึงเรื่อง H rate นะทุกอย่างแม่งดีมาก ก็จริงนะไอ้เหี้ย โอเคใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราก็ประกอบเลย เข้าไม่ได้ครับเขตก่อสร้างครับ เฮ้ย อะไรวะ เอ้ย เข้าไม่ได้ครับเขตก่อสร้าง เข้าไม่ได้ครับเขตก่อสร้าง โอ้โหทุกอย่าง ดูดิ ทำออกมาดีมากเลย คือซิลิโคนระบายความร้อนใส่มาขนาดนี้ ต้องเข้าใจไว้ว่ามันไม่ธรรมดา แต่เราจะใส่เจ้านี้เข้าไปเพิ่มเข้าไปอีกและสร้าง เขาเห็ด เคยเคยเห็นบ่ว่าสร้างเขาพากันเฮ็ดแบบนี้
บ่บ่ได้เบิ่งเขาส่งจักเที่ย
บ่เคยเลยบ่
อืม
นี่แหละสร้างเขาพากันเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ตอนเวลาเขาซ่อมมือถือ หรือบ่วะ หรือว่ามีแต่ข่อยเฮ็ดผู้เดียว แปลกๆวะ โลกมนุษย์นี่มันแปลกๆแล้วนะ แม่นบ่บ่เคยเห็นผ่านตาเลยเนาะ
บ่ได้เบิ่งเขา
แบบอย่างเช่นซ่อมรถซ่อมบุญซ่อมมียังเคยเห็นผ่านตาแม่นบ่
อืม
แต่ว่าสร้างปะซิลิโคนแบบนี้บ่มีเลย บนโลกนี่ บนโลกเลยเด้เขาเรียกว่าบนโลกเลยเห็นแต่ในคอมเนาะ เขาพากันเฮ็ด คอม เขาเฮ็ดกันปึ๊บ นี่ ตัวนี้ นี่ตัวนี้มันอาจจะส่งต่อความร้อนได้บ่ดี ตัวนี้บ่เป็นหยังเด้อว่าตอนเวลาเฮาเฮาเฮ็ดเปื้อนๆแล้วไปโดนไปโดนพวกชิปพวกหยังบ่เป็นหยัง มันบ่นำไฟฟ้า ตอนเวลาเฮาใส่เข้าไปปุ๊บสิบ่นำไฟฟ้ามันสิแบบ มันสิทำให้เฮาแบบว่าเฮ็ดเลอะได้ สิเลอะจั่งใดก็ใส่ยกเว้นเอาไปโดนกล้อง กล้องนี่บ่ได้ ล้างบ่ออก <laughs>
มันมีน้ำยาล้างกล้องบ่ ต้องมีไหมเนาะ
อืม มันมันก็สิมีอยู่แหละครับแต่ว่าหั้นมันคันมันพลาดไปโดนน่ะจั่งใดกล้องก็บ่รอดครับ ซิลิโคนนี่แหละโตฆ่ากล้อง ที่เหลือก็จะเป็นอันอื่นอันนู้นอันนี้อ่ะก็ไม่บ่มีแล้วเนาะบ่มีตรงจุดที่รับ ไฟแล้ว เห็นบ่ใส่มาปึ๊บเหลืออยู่แค่
มันเป็นหยังเป็นหยังอะ นะเป็นหยัง
แผ่นแผ่นมันอยู่ข้างหลังครับตัวนี้บ่มีประโยชน์ไอ้ตัวนี้ตัวนี้มีประโยชน์อยู่ทำให้เครื่องบ่ดับ เสร็จแล้วนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผมผมผมชี้ชี้ให้เบิ่ง <laughs> อันนี้อีกแล้วเปื้อนอีกแล้ว เดี๋ยวผมสิชี้ให้เบิ่ง ผมสิเบิ่งนะว่าตรงนี้มันเสื่อมหรือยัง โอ้ยย่านมันไปโดนกล้องเลยวะ เอาเอาขากล้องกลับคืนไปเลย อ่าเรียบร้อย นี่ตรงนี้ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ย โอ้ยเสร็จไปทัว
เข้าไม่ได้ครับเขตก่อสร้าง
เอ่อ เปิด พาเขาเรียกว่าพา
ตามนี่ยัง
พา พา พาใส่ซิลิโคนครับ นี่ครับ พาพาโดนอันนี้บ่เป็นหยังเด้อเพราะว่า ถอดอันนี้ออกแล้วถอดแบตออก นี่เฮาก็สิได้เห็นบัดนี้ว่าข้างในมีหยัง เฉพาะตรงนี้ เห็นนะมีคือกันเห็นนะ
อืม
นี่ นี่แหละตรงนี้ล่ะ ว่าไปก็ได้ นี่ตรงนี้ก็สำคัญนี่ นี่ นั่น เห็นเป็นเส้นๆ ตรงนี้ก็ชิปคือกัน นี่ชิป วิธีก็คือเอาเหมือนกัน ใส่กัน แปะๆเข้าไป เสร็จเรียบร้อยกัน มือเบาๆ ขีบแปะปิด เรียบร้อยนี่ก็อยู่ได้อีกเป็นสิบปีแล้วนี่ เปิด แปะปิดแบบ ปึ๊บ นี่ผมดัดแปลง ผมเฮ็ดแบบนี้ ผมผมปล่อยเอ่อผมปล่อยซิลิโคนระบายความร้อนมาอยู่ตรงนี้นำ นี่เฮ็ดให้มันเฮ็ดให้มันกระจายความร้อนออกมานี่ ซึ่งมันก็ บอกว่ามันได้ผลบ่ มันเป็นพลาสติก บ่แม่นเหล็ก มันไม่จำเป็นหรอก เอาแค่นี้ก็พอแล้วนี่จริง ใส่ไปแค่นี้แปะเข้าไปก็พอแล้วนี่จบแล้วนี่ จบงานละ ซ้ำนี่ก็ระบายความร้อนได้ละ นี่แค่นี้จบแล้ว เอาละบาท ใครที่ดูจนจบถึงตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังกันมานะครับผม
มีนักศาสตร์ธรรมดาบ่นี่
อ่า
สายศาสตร์ธรรมดาไหม อืม ใช่ปะ
ไม่ถือคนไปใส่วะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ไม่ถือคนไปใส่หมดวะ
อะไร
มือถือหายไปไหนวะ